ถ้านิยามการทำงานของ INTERPOL พี่แพรวครับคืออะไรครับการทำงาน
INTERPOL คือเป็นตำรวจสากลอะถ้าสมมติว่าเราคิดภาพง่ายๆเลยเนี่ยตำรวจสนเขาก็จะดูแลพื้นที่สนของเขาอ่าพื้นที่แบบมันก็จะมีเขตนู้นเขตนี้ใช่ไหมแบ่งกันไปตามสน
อืม ครับ อืมอืมอืม อ่า สองห้าสองข้ออืม
อินเตอร์โพลเนี่ยเราจะทำเป็นประเทศ
อืม
อ่าฮะเราจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกประเทศทั่วโลกเราก็จะทำงาน
อืม
co กัน
ครับ
INTERPOL เนี่ยก็คือสมมติน้องกระทำความผิดในประเทศไทยแล้วบินไปประเทศอื่น
อืม อืม
INTERPOL ก็มีหน้าที่ประสานประเทศอื่น
ครับ
อ่าฮะแล้วเพื่อที่จะจับตัวน้องมาดำเนินคดี
อืม อืมก็คือเราก็เหมือนแบบว่าทำพันธสัญญาร่วมกันกับหลายๆประเทศที่บอกหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศแต่มันก็จะมีบางประเทศใช่ไหมที่บอกว่าไม่ได้เข้ามาร่วมกับ
อือฮึ ใช่
INTERPOL อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อมีแต่น้อยมากค่ะแต่ก็แต่ละประเทศกฎหมายก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
เราต้องไปดูกฎหมายอีกทีนึงบางประเทศเขาก็ไม่ส่งให้เหมือนกับว่าไม่ให้ประชาชนของเขามารับโทษประเทศอื่นอันนี้ก็มี
อืม อืมอุ้ยนี่ก็คือการทำงานยากของเราซึ่งเดี๋ยวเราไปคุยกันลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งให้เห็นความแตกต่างคุณผู้ชมครับแต่หน้างานปัจจุบันของพี่แพรวครับนั่นก็คือสารวัตรฝ่ายตำรวจสากลประสานงานภูมิภาคสองพอมันมีคำว่าสองนี่มันคือยังไงพี่แพรวครับ
ใช่เอย อ่าฮะ อือฮึ เอ่อ INTERPOL ของเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นหนึ่งสองสาม
อือฮึ
อ่าฮะถ้าภาษาไทยก็จะเป็นตำรวจสากล
อืม
หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบถ้าเอาเข้าใจง่ายๆก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน
อ่า
อารมณ์อาเซียน
ครับ
รอบบ้านเราอ่ะฮะ
อืม
สองเราจะเรียกว่าทีมแปซิฟิก
อืม
ก็เอามหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ตรงกลางแล้วก็ประเทศรอบๆนั้นอ่ะก็จะเป็นของภูมิภาคสองทั้งหมด
รอบมหาสมุทรแปซิฟิกอืมฮึ
ใช่ อเมริกาแคนาดาจีนอะไรมันจะรวมอยู่ตรงนั้นหมดนะคะอันที่สามง่ายๆก็ยุโรป
อืมครับ อืม
โซนยุโรปก็จะแบ่งเป็นสามอันสำหรับประเทศไทยของเรา
อืม อืมอุ้ยท่านนิยามในสามส่วนภูมิภาคนี่ไหนทำงานหนักสุด
หุยมันหนักมันก็หนักกันหมดนะใช
อืม ถ้าในต่อนนี้ผมไม่อยู่นะภาคหนึ่งอะผมเครียดเลยเอ
<laughs>
อใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้ภูมิภาคหนึ่งจริงๆค่ะ
อืมทีนี้หลายคนอาจจะงงว่าตมกับ INTERPOL ตำรวจสากลเนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงพี่แพรวครับ
ความจริงมันต่างกันเลยนะตมจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการดูแลต่างชาติที่เข้ามาประเทศเรา
อืม อือฮึ ครับ
อ่าฮะต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเรียกว่าบุคคลต่างด้าวทั้งหมด
อืม
อ่าฮะถึงจะเป็นอเมริกาเราก็เรียกบุคคลต่างด้าว
อือฮึ
บางคนจะเข้าใจว่าต่างด้าวเนี่ย
อ๋อต้องเป็นเพื่อนบ้านเท่านั้นอ๋อโอเค
ใช่ บางคนเขาจะเข้าใจแบบนี้ no ต่างด้าวคือบุคคลต่างประเทศที่เขาไม่ใช่ประเทศเรา
อืม อ่า อืมต่อให้จะเป็นจีนอเมริกาหรืออังกฤษผู้ดีอังกฤษเข้ามาแบบผิดกฎหมายก็จะใช้คำว่าต่างดาว
อ่า ถูก ทุก ถูกกฎหมายเราก็จะเรียกว่าบุคคลต่างด้าว
อืม อ๋อเหมือนกันเหรอครับอ๋อไอ้อันนี้ความรู้ใหม่นะจริงๆ
<laughs> คือ ไม่มันเป็นเหมือนกับว่าสัญชาติเขาไม่ใช่สัญชาติเรา
อืม อืม
อ๋อฮะแต่ความจริงมันมีอีกคำหนึ่งที่แบบ คล้ายๆกันแต่พี่นึกไม่ออก
คือคนเรียกติดปากว่าต่างด้าวอ่ะพูดง่ายๆอืม
ใช่ทุกคนจะเข้าใจว่าเอ้ยต่างด้าวเนี่ยจะต้องมาก่อความวุ่นวายในประเทศเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่บางทีเขามาเที่ยวต่างด้าวคือต่างต่างสัญชาติต่างประเทศ
ไม่ใช่ อืม ครับแล้วกระบวนการการทำงานเนี่ยอย่างเช่นพอพี่แพรวอยู่ภาคสองใช่ไหมอุ้ยพื้นที่รอบแปซิฟิกเนี่ยเราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษเลยอย่างเงี้ยมั้ย
อ่า ใช่ค่ะการเป็น INTERPOL เข้ามาอย่างแรกที่ต้องได้ต้องได้เลยคือภาษาอังกฤษ
อืม อืมครับ
หนังสือบางทีส่งมาเป็นภาษาอังกฤษละถ้าเราไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
มันก็งงไปกันหมดแล้วเวลาประสานสถานทูตเอยอะไรเอยเราก็พูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
ครับ อืม อืมเนี่ย
อืมแต่ถ้าได้ภาษาที่สามสี่ห้าก็จะดีมาก
การทำงานของตำรวจ INTERPOL โดยเฉพาะคุณผู้ชมครับประสานงานภูมิภาคสอง routine หนึ่งวันการทำงานของพี่แพรวหนึ่งวันเริ่มต้นเราทำอะไรก่อนฮะตำรวจ INTERPOL
โอ้มันไม่ค่อยซ้ำเลยนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะ
อืม
อ่ารับอีเมลเข้ามาใช่ไหมเอ้ยวันนี้ประเทศไหนต้องการอะไร
ครับ อืม
อ่ามีผู้ร้ายหนีเข้ามาประเทศเราไหมเราต้องเช็คแบบเข้าออกกับทางตมไหมื
อ ม
อ่าสมมติรายชื่อนายเดวิดหรือนายริชาร์ด
อืม ครับ
เข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่าเราเช็คถ้าสมมติเข้ามาเราก็เช็คแล้วเราก็บอกเขาเอ้ยตอนนี้เขาเข้ามาแล้วนะให้ดำเนินการยังไงไหมอะไรอย่างนี้
อืม อืม
ก็จะเป็นการตัดสินใจจากสถานทูตมาว่าจะต้องทำยังไง
ครับ อืมแสดงว่าในแต่ละวันนี้คือเราต้องดูตลอดเลยว่ามีคนเดินทางเข้ามามากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่รวมทั้งเอ่อผู้ต้องหาไทยที่หนีไปต่างประเทศด้วย
อืมไอ้คำว่าหมายที่มันเด้งขึ้นมาเลยเนี่ยพี่แพรวปกติมันออนไลน์แบบยังไงยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือหมายมันจะมีโอกาสแบบตกหล่น error ไม่ติดตัวบ้างไหมหรือยังไง
อืมมันก็อารมณ์หมายจับมันก็จะมีขบวนการว่าแบบใช้ระยะเวลาในการออก
อืม อืม
อะฮะซึ่งบางทีเขาบินไปแล้วหมายยังไม่ออกเลยบางทีเขาถึงที่หมายปลายทางแล้วหมายมันอาจจะไม่ขึ้นก็ได้
อืม อืมอุ้ยนั่นก็ถือว่าความโชคดีของเขาไปเออ
อือฮึ <chuckles> ใช่แต่พอหมายขึ้นแล้วปุ๊บเอ่อปลายทางเขาก็จะตรวจแล้วแหละว่าผู้ต้องหาคนเนี้ยบินไปที่ไหนก็จะ
อืม ครับ
มีระบบหนึ่งชื่อ ไอ ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น จะเป็นระบบของ
อืม
INTERPOL
ครับ
อะฮะซึ่งก็ต้องแบบ ลงไอตัว ไอ ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น เนี่ยในทุกๆประเทศ
อืม อืมเพื่อลิงก์ให้มันเด้งขึ้นมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ความรู้ใหม่ ไอ ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น จะเป็นแค่ระบบอีเมล
อืม
แต่จะเป็นอีเมลของ INTERPOL โดยเฉพาะ
อื
อะฮะเราก็จะติดต่อกันได้เลยโดยแค่แบบพิมพ์ประเทศไปมันก็ขึ้นช่องทางการติดต่อมาหมด
ม อืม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 